นี่ครับชุดนี้นะครับเป็นหลวงพ่อกวยมาใหม่มีทีเด็ดอยู่ในนี้ครับมาดูกันนี่นี่ของหายากไม่มีหมุนเวียนเลยอันนี้น้อยมากแทบไม่มีหมุนเวียนเลยนะครับ สมเด็จปกโพลังยันนี่อ่ะมีลงสื่อเป็นลงสื่อเล่มเก่าเลยนะแล้วก็อันนี้ครับ ลีลาเนื้อว่านสบู่เลือดครับแต่ปกติแล้วจะสีแดงไปเลยครับ แต่องค์นี้เป็นเนื้อแก่ก้นขกครับแล้วหน้าเนื้อสวยชัดเลยเห็นไหม หายากอ่าเนื้อนี้หายากครับจะมีพวกแร่เยอะมากอ่าเนี่ยแค่แค่มองมันนี้ก็เห็นแล้ว อ่ะ มา คัดสวยครับหายากมาให้แล้วชุดนี้ทั้งสวยและหายากจริงเอาเป็นว่ากระเป๋าสั่นกันแน่นอนมาองค์แรกครับ องค์แรกขององค์นี้ก่อนละกัน นี่นี่ องค์นี้นะครับเป็นลีลาทอดพิมพ์ถ้ำหีบนะครับอันเนี้ยเป็นลีลาจะอยู่เล่มอาจจะอยู่หน้าแรกของเล่มเลยนะครับเป็นลีลาเนื้อว่านสบู่เลือดครับ อ่าเพราะว่าพิมพ์เนี้ยเป็นพิมพ์ที่สวยและหน้ามีหน้ามีตาและชัดสุด อ่าจะเรียกว่านิยมอันดับต้นๆละกันนะนิยมอันดับต้นๆเลยเป็นเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับองค์นี้เนื้อว่านสบู่เลือดแต่จะออกก้นคกหน่อย เนื้อจะออกก้นคกซึ่งแบบนี้หายากนะ อ่าผมไม่เคยเห็นเลยนะครับเคยเห็นแต่เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดสีแดงๆอันนี้มันจะเป็นแก้พวก สายเสกนะครับถ้าส่องไปนะจะมีพวก แร่เยอะเต็มเลยเห็นไหมเออแบบนี้เจอยากจริงนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อละเอียดกว่านี้อ่าแต่อันเนี้ย หายากจริงครับ บางคนจะเรียกเนื้อก้นคกเนาะเนื้อแก่ก้นก้นคกอ่านี่ แล้วองค์นี้หน้าชัดเลย นี่หน้าสวยหน้าชัดเลยซึ่งน้อยมากๆน่าจะชัดเนี่ย ส่องไปนี่คือมวลสารแน่นๆเน้นๆเลยพุทธคุณเกินคุ้มแน่นอนอันนี้เป็นพระท่านทำเองนะ ใครได้ไปบูชาแบบว่าสุดแน่นอน นะทั้งมวลสารทั้งความหายากทั้งความพิเศษนะองค์นี้ อาจจะไม่มีมาอีกแล้วนะเนื้อโซนนี้นะครับบอกให้เพราะว่าผมก็เจอมาหลายองค์แล้วแต่ส่วนใหญ่เป็นเนื้อ สีแดงไปเลยว่านสบู่เลือดไปเลยนะครับอันนี้เป็นว่านสบู่เลือดออกผสมดินหน่อย แล้วสวยชัดจริงๆองค์นี้ปกติแล้วนะครับแบ่งบูชา สี่ห้าพันก็ไม่แพงเพราะในเว็บเข้าประมูลกันเจ็ดแปดพันนะครับรุ่นนี้ อ่าเจ็ดแปดพันนะครับเพราะว่าเป็นของหายาก นี่ผมแบ่งสี่ห้าพันก็เกินคุ้มเพราะเป็นพระท่านทำเองด้วยและยุคต้นด้วยแล้วความสวยดูดิ โอ้โห เออพายุต้นจะสวยได้ขนาดนี้น้อยนะครับ แบ่งบูชาครับอันนี้เอา สามพันเก้าพอ สี่พันห้าห้าพันห้าก็เกินคุ้มครับองค์นี้ อ่าในเว็บประมูลแปดพันกว่าพี่เราสวยขนาดนี้คิดดูเอาว่าแบ่งไหวไหมสามพันเก้าครับไปแล้วไปเลยครับมีองค์เดียว นะใครสู้ก็ได้ไปไปองค์ต่อไปครับ อืมองค์นี้ถือว่าแบ่งมาหลุดนะผมได้มาเบานะครับก็เลยแบ่งไวๆเนาะอ่ะองค์ต่อไปนี่ขุนแผนบ้างใครอยากได้ขุนแผนนะครับอันนี้เป็นขุนแผนพายเดียวเนื้อแก่สายเสกนะครับนี่เป็นเนื้อนิยมเนื้อแก่สายเสก อ่าแล้วองค์นี้มีแป้งครับแป้งเดิมๆเลยเป็นแป้งบอกนะครับเดิมๆเลยนี่ ผ่านไม่ผ่านการใช้งานเลยเก็บดีมากแบบนี้ อืม ปกติแบ่งบูชาสามพันห้าครับองค์นี้เอาไวๆแล้วกันเอาสองพันเจ็ดร้อยพอนี่ สามพันห้าก็ไม่แพงครับเนื้อนี้ ต่อ มันจะมีองค์นี้นี่นะครับสมเด็จปกโพ ไม่ใช่ว่าหายากมีสององค์นะมีองค์เดียวนะครับแต่เป็นหลังเรียบหนึ่งองค์เนาะนี่ อันนี้นะครับเป็นสมเด็จปกโพ ซุ้มกระจกหลังยันซึ่งแบบนี้หายากมากเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับแบบนี้แทบไม่มีหมุนเวียนเลยอ่าไม่มีหมุนเวียนเลยนะครับน้อยมาก อ่าน้อยมากคือมีตังก็จะบูชาก็ต้องรอต้องหานะไม่ใช่ว่าจะได้ได้เลยนะครับเพราะว่ามันมีน้อยคนเขาเก็บกันหมด เราเล่นแพงด้วย อ่านี่ยิ่งสภาพสวยๆนะครับยิ่งยากอันนี้สวยจริง สภาพถือว่าสมบูรณ์นะครับแล้วเก่าถึงยุคดูง่ายมาก อันนี้ผิวหิ้งเลย อืมผ่าบ้านๆเลยแบบนี้ นี่ อ่าลังยันตัวนี้นะครับที่ผมขึ้นในหนังสือดูอันนี้เป็นหนังสือเล่มแรกๆเลยนะครับอ่าเล่มแรกๆเลยนั่นคือถ้าหนังสือเล่มแรกเนี่ยคนอยากเชื่อถือมากๆอ่าแล้วพระเนี่ยมันคนจะเก็บกันหมดนะอ่ะรุ่นนี้นะครับก็ แล้วแต่มือแต่ส่วนใหญ่จะแบ่งกันอยู่หมื่นกว่าบาทถึงสองหมื่นนะครับรุ่นนี้ปกโพซุ้มกระจกหลังยันตัวนี้นะครับเพราะว่าหนึ่งชัดเจนลงสื่อชัดเจนเป็นพระหลวงพ่อและหลวงพ่อ ยันเป็นยันตัวหลวงพ่อนะครับเออ ก็ มันได้ความหายากครับมันสร้างน้อยแล้วมันก็ชัดเจนด้วย องค์นี้ผมแบ่งบูชาครับเอาหนึ่งหมื่นสามพัน ห้าร้อยพอนี่นะหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยตอนแรกว่าจะแบ่งหมื่นห้านะครับเพราะความหายากนะครับองค์นี้แบบว่า ถ้าแบบแบ่งไม่ได้ผมก็จะเก็บเนาะเพราะว่ามันไม่ค่อยมีหมุนเวียนนะครับไปแล้วไปเลยอ่ะอืมพระแบบนี้นะครับไปแล้วไปเลยไปแล้วยาก ได้มาก็จะสวยเท่านี้เปล่า เอาเป็นว่าเอาหมื่นสามห้าร้อยนะครับใครสนใจทักได้นะครับผ่อนได้ผมมีผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับไม่เกินสามเดือนเนาะก็ทักมาได้ครับอันนี้หายากจริงครับพี่ๆไปเลี่ยมขึ้นคอคือสุดแล้วนะในสมเด็จนะอ่ะโอเคเอาเป็นว่าเอาหมื่นสามห้าร้อยครับ หรือถ้าใครอยากได้เบาๆก็ไม่มียันครับไม่มียันจะเยอะกว่านะครับจำนวนจะเยอะกว่านะครับนะจะเยอะกว่านี่เห็นไหมเหมือนกันเลยแล้วก็ความเก่าถึงยุคยุคเดียวกันเลยเนื้อเหมือนกัน อันนี้ครับแบ่งบูชาครับลังไม่ยันจะถูกมากเพราะว่าลังยันนี่จะเยอะไอจะน้อยนะครับน้อยมากๆแบบแทบไม่มีหมุนเวียนส่วนลังไม่ยันก็ก็หายากนะครับ นะก็หายากเหมือนกันแต่เพียงแต่ว่า ราคาจะเบากว่าเยอะอันนี้ผมแบ่งบูชาครับเอา สองพันห้าร้อย พอ นี่ ปกโพสมกระจกเนื้อผงพุทธคุณนะครับรุ่นเดียวกันหลังมาเรียบเอา สองพันห้าร้อย พอนี่ใครอยากได้ไม่ยันก็เอาองค์นี้ไป สองพันห้าร้อย อันนี้แบ่งไวๆนะพี่ สองพันห้าร้อย ก็หายากนะ ราคานี้เอออ่ะโอเค และองค์สุดท้ายครับสมเด็จเกศยาวเนื้อว่าน นี่เป็นพระท่านนำเองยุคต้นเหมือนกันปียุคแรกๆนะยุคแรกๆนะครับปีประมาณปีศูนย์กว่านะครับศูนย์หกศูนย์เก้าประมาณนี้นะครับ เกศยาวเนื้อว่านถ้าสังเกตดูมวลสารท่านทั้งองค์เลยมวลสารแบบว่าพวกแร่ต่างๆนะครับมวลสารผงพุทธคุณผงติเจต่างๆทั้งองค์เลยแล้วองค์เนี้ยสวยแน่นดีนะ แบ่งบูชาครับอันนี้เอา ปกติผมจะแบ่งอยู่ สี่พัน กว่านะประมาณ สี่พันห้าร้อย ถ้าสวยๆนะย้อนสวยนะก็ สามพัน กว่านะครับองค์นี้เอาไวๆแล้วกันเอาไป สามพันสองพออ่ะนี่ พิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะเอาสามพันสองพอ อืมเนื้อว่านนะครับจะส่องให้ดูหน่อยแล้วกัน นี่เออมีมีนี่อยู่นี่ส่องให้ดูนี่ เห็นไหม อ่าเป็นเนื้อว่านนะครับก็จะมีมวลสารแบบพวกว่านเยอะทั้งองค์เลย อ่ะเอาเป็นว่าเอาสามพันสองพอ อ่าราคานี้แบ่งไวครับอ่าเน้นไวช่วงนี้เน้นไวครับใครชอบตรงไหนรีบทักเลยพอพระผมมาไวไปไวครับผมอ่าแล้วหาสวยคัดสวยคัดหายากมาให้ อ่ะโอเคใครชอบตรงไหนนะครับทักไลน์อันนี้ได้เลยนี่ ที ยู เอ็น จี Fc แปด นะครับหรือดูใต้คอมเมนต์เลยผมส่งช่องทางการติดต่อไปแล้วก็ใครเพิ่งดูครั้งแรกฝากกดติดตามด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ